สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวราศีตุลทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Happy Tarot นะคะ ช่อง เอฟ เองนะคะ ในการเปิดไพ่ความรักประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ขออภัยที่มาช้านะคะ การอ่านไพ่ในครั้งนี้สามารถรับชมได้ทั้งชาวลัคนาราศีดาวศุกร์หรือว่าดาวจันทร์สถิตที่ราศีตุลเลยนะคะ จะดูแบบโหราศาสตร์ไทยหรือแบบหรือแบบโหราศาสตร์ตะวันตกได้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็การอ่านไพ่ในครั้งนี้ จะมีผล ในช่วงเดือนมกราคมก็จริงแต่ ถ้าหากว่าเอฟยังไม่มาเปิดไพ่ให้ในช่วงเดือนถัดไปก็สามารถใช้พลังงานความรักนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็การอ่านไพ่นี้จะเป็นดวงโดยรวมดวงทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงบ้างนะคะ แล้วก็ตัวตนของคุณ ความคิดของคุณ ความรู้สึกของคุณก็อาจจะ สลับกันกับความคิดของคนรักของคุณก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าหากได้สิ่งที่ไม่ดีต่อใจอย่าเก็บไปคิดใส่ใจนะคะ ถือว่าฟังนิทานสนุกๆจากเอฟนะคะ เรามาเปิดไพ่กันเลยนะคะ เรามาดูพลังงานตัวตน ของชาวราศีตุลณ ปัจจุบันในความสัมพันธ์นี้นะคะ อุ๊ย พลังงานของคุณเป็นอย่างไร แล้วไพ่กระเด็นออกมา The Devil The Devil คือการ manipulate อันนี้ก็คือการแบบบงการอะไรแบบนั้นนะคะ ครอบงำ ควบคุม คุณค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลแบบเป็นผู้คุมเกม เป็นผู้คุมเกม เป็นผู้เล่นเกมอะไรแบบนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลมากๆ แล้วก็เป็นผู้ที่ค่อนข้างจะ เป็นฝ่ายถูกตามด้วยนะคะ เด็กถือถ้วยค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าคุณเป็นคนใจร้าย คุณเป็นคนใจดี คุณเป็นคนอ่อนโยน เป็นคนเมตตาในความสัมพันธ์นี้ แต่นี่ in control strength นะคะ แต่ว่าตอนนี้พลังงานของคุณเป็นพลังงานที่ถูกคลั่ง ถูกคลั่งไคล้หรือว่า ถูกวิ่งไล่ตาม มันต้องมีเหตุมาก่อนถึงได้เป็นเช่นนี้ คนใจดีถึงได้เปลี่ยนไปเป็นคนที่แบบ control สถานการณ์จากที่ไม่เคยคิดที่จะ ไม่เคยคิดที่จะ เล่นเกมอะไรเลย คุณก็เป็นคนที่ เล่นเกม <laughs> เอฟขอขออภัยที่ต้องพูดนะคะ คุณก็เป็นคนที่เล่นเกมต้องเล่นเกมอะไรแบบนี้นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ The Moon The Moon นั้นคือภาวะของความ จริงๆแล้ว The Moon แปลว่าเซนส์สัญชาตญาณจิตวิญญาณนะคะ แต่เอฟคิดว่าถ้าขึ้นมาร่วมๆกับไพ่อื่นๆ คุณเป็นคนที่ยังไม่ได้วางใจง่ายๆ ยังคงมีความกังวลและจะเป็นผู้เลือกเป็นผู้ตัดสิน ไพ่ประจำตัวของคุณขึ้นมา Justice ไพ่ของการตัดสินนะคะ ไพ่ประจำตัวราศีตุลเลยออกมา คนคนนี้อาจจะเคยมีประเด็นมาก่อนอะไรแบบนี้นะคะ <laughs> อาจจะเคยแบบหาเรื่องเองอะไรแบบนี้นะ อาจจะเคยแบบเล่นเกมกับคุณ ทั้งๆที่คุณนั้นเป็นผู้ที่ให้พลังงานในความสัมพันธ์แบบที่เป็นความสบายใจ เป็นความอบอุ่น เป็นแรงบันดาลใจดีๆ ความสนใจ ความเกื้อกูล และเป็นคนที่ไม่ได้ขาดอะไรไปเลย แต่คุณอาจจะเคยพบเจอกับอาการที่คนคนนี้มักจะ มักจะแกล้งทำเป็นไม่รัก จริงๆแล้วคนคนนี้รักคุณไหมรักสิ สเตรนจ์ ทำไม่เช่นนั้นคงไม่ยอมอยู่ภายใต้ ภายใต้อิทธิพลของคุณ ภายใต้การ control ของคุณ คนคนนี้รักคุณ แต่อดีตอาจจะแกล้งทำเป็นไม่รัก หรือว่าเขาอาจจะเรียนรู้มาว่า เขาอาจจะเรียนรู้มาว่า ถ้าหากเขาจะปลอดภัยและได้หัวใจของคุณ เขาหรือเธอก็ได้นะคะ เขาหรือเธอคนนั้นจะต้อง จะต้องไม่แสดงทุกๆความรู้สึกกับคุณมากเกินไป แต่จะต้องทำให้คุณสับสนบ้าง คุณจะได้เอาใจใส่เขา คุณจะได้ให้ความสำคัญกับเธอ คุณจะได้ คุณจะได้หมกมุ่นและคิดวนๆเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเขาเสมอ เกี่ยวกับเธอเสมอ จะได้ได้หัวใจของคุณทั้งหมด จะได้ได้ทุกๆความรู้สึกของคุณ อะไรแบบนั้นนะคะ เอฟคิดว่าน่าจะเป็นภาวะอย่างนั้นแหละนะคะ แต่ก็ไม่รู้ด้วยนะ ถ้าหากพี่ๆเพื่อนๆชาวตุลอาจจะแปลสภาพสลับกันเป็นอย่างนี้ซะเองว่า นี่แหละพอตัวเองมีความรักนี้เข้ามาตัวเองทำแบบนี้ใครจะไปรู้ แต่เอฟก็อ่านไปในทางนั้นให้ก่อนนะคะ <laughs> ใครจะไปรู้ว่าชาวตุลจะไม่ตั้งต้นตั้งแต่แรกซะเองที่ ที่แบบเป็นผู้ control สถานการณ์ แล้วก็จริงๆแล้วใจแบบโอ้ นี่แหละความสัมพันธ์ที่เข้ามาปรารถนามากๆเลย แต่ว่าเคยเป็นผู้ที่เปิดใจโชว์ทุกๆความรู้สึก แสดงออกก่อน รู้สึกก่อน แชทหนักขวาก่อน แล้วอดีตไม่เคยสมหวังสักที แล้วก็จนมาเจอคนคนนี้ที่คุณสมบัติดีเยี่ยม ก็อยากจะผูกมัด ก็อยากจะแบบ อยากจะทำทุกวิถีทาง ไม่ให้ล้มเหลวไปเหมือนเก่าอะไรแบบนั้นนะคะ ถ้าเป็นอย่างนั้นต้องระวังนะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ <laughs> เตือนไว้ก่อน แต่ถ้าไม่เป็นอย่างนั้น ถ้าคุณเคยเจอแบบนี้ เขามีไม้นี้มาหาคุณ จะให้คุณแบบ อ๋อ โยนดอกไม้กลับไปเหรอ อะไรแบบนี้นะคะ คุณก็เลยอาจจะ แล้วคุณก็รู้ว่าคนคนนี้เขามีปมอะไรบางอย่าง แต่แท้ที่จริงเขาเป็นคนใช้ได้ คุณอาจจะมองเห็นว่าคุณสมบัติของคนคนนี้ใช้ได้ เพราะฉะนั้น อ๋อ ถ้าเขาจะมาไม้นี้ คุณรู้สึกว่าในเรื่องอื่นๆเขาก็โอเค เขาก็ดี งั้นคุณจะใช้ไม้นี้เหมือนกัน อะไรแบบนี้ แล้วกลายเป็นว่าพอคุณทำ คุณทำได้ดีกว่าด้วยซ้ำ พอถ้าคุณจะไม่แคร์ เหมือนกับว่าถ้าเขาไม่แคร์ คุณก็ไม่แคร์ แล้วทำไม แล้วใครต้องแคร์ พอคุณทำเหมือนกัน คุณกลับมีแรงมากกว่า <laughs> มีกำลังวังชา strength คุณกลับแข็งแรงมากกว่า ที่เป็นผู้กุมบังเหียนน่ะนะคะ โอ้ย ค่อนข้างที่จะแบบ อุ๊ย ซับซ้อนอะไรแบบนี้นะคะ วิ่งไล่ข้ามภูเขาอีกแล้วนะคะ เพลงอินเดียมานะคะ มาค่ะ เปิดไพ่พลังงานตัวตนของเขาหรือเธอผู้นั้นเป็นยังไงคะตอนนี้ พลังงานของเขาหรือเธอผู้นั้นที่มีประเด็นนี้กับชาวตุลในปัจจุบันนี้เขาเป็นยังไงคะ โอ้ ถูกผูกมัด ผมถูกผูกไว้แล้วแขวนอยู่ตรงนี้ให้คิดถึง ให้เฝ้าคิดถึงคุณแล้วทำอะไรไม่ได้เลย เหตุใดคนที่เคย เหตุใดคนที่เคยสนใจผมตลอดเวลา เหตุใดคนที่เคยใส่ใจฉันตลอดเวลา ถึงเปลี่ยนไป เป็นเพราะตัวเองแน่ๆที่ ที่เย็นชาหรือว่าแสร้งทำเป็นไม่สนใจ คุณเคยแบบเป็นความสบายใจ คุณเคยเป็นความสุขใจ คุณเคยเป็นความร่าเริงในชีวิต ผิดที่เขาเอง ผิดที่เธอเอง เพราะฉะนั้นจะต้องทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยให้ได้ พิชิตใจ พิชิตใจคุณคืนมา เอาชนะใจคุณคืนมา พิสูจน์ ให้คุณได้พิสูจน์ให้ได้ว่า เขาปลอดภัยที่คุณจะรัก เธอปลอดภัยที่คุณจะทุ่มเทหัวใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ It's, it's, it's safe for you to love <laughs> จะพูดให้แบบซาบซึ้งหน่อยก็พาตลกอีกแล้ว It is safe for you to love ผมปลอดภัยสำหรับคุณนะ อะไรแบบนี้นะ หลังจากที่ตกสะเพิดแปลว่าอะไร ทำเป็น ทำแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวมาก่อนหน้านี้ หลังจากนี้ก็จะเข้าร่องเข้ารอยแล้วนะคะ ทำแบบดูสิเจ็บปวดสามดาบ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรือว่าเป็นชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลก็ได้นะคะ เขาเสียใจอ่ะ เขารู้สึกสูญเสียแล้วเขารู้สึกว่าเขาว่าเขาทำใจไม่ได้ ทำใจไม่ได้เลยหากต้องสูญเสียคุณ ไม่สามารถ ไม่สามารถ move on ไม่สามารถไปต่อได้นะคะ แล้วเขาไม่รู้ว่าเขาผิดตรงไหน อุ๊ย justice กับ justice ขึ้นมา ไม่ไม่รู้ว่าผิดตรงไหนนี่ไม่ได้หมายความว่าไม่รู้ว่าตัวเองพลาดไปนะคะ แต่เหมือนกับว่า อ้าว ก็ที่บอกกันมาไม่ใช่หรอว่าทำอย่างนี้แล้วจะคว้าใจหรือว่าจะอยู่เหนือกว่าตลอด นี่คือวิธีการอยู่เหนือกว่าคนรัก นี่คือวิธีการแบบมีอิทธิพลเหนือกว่าคนรัก นี่คือการทำให้คนวิ่งไล่ตาม นี่คือวิธีการที่จะทำให้คนอื่นง้อตัวเองตลอดเวลา ไม่ว่าตัวเองจะมีคุณค่าหรือให้คุณค่า ให้หรือไม่ให้ก็ตาม วิธีการทำอย่างนี้คือการไม่ยอมและตัวเองจะเหนือกว่า ยังไงตัวเองก็ต้องถูกตาม แล้วมัน พลาดไปตรงไหน เหตุใด เหตุใดถึงใช้ไม่ได้กับคุณ เหตุใดถึงใช้ไม่ได้กับคุณ คนคนนี้จะเริ่มกระจ่างและเห็นเหตุผลชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ มากขึ้นเรื่อยๆว่า วิธีการนั้นทำได้เฉพาะคนที่เป็นลูกหนี้กรรมของตน ใครก็ตามแต่ที่จะมาตาม ใครก็ตามแต่ที่จะมารู้สึกว่าจะต้องแบบวิ่งไล่ตามคนที่ ใช้เกมเชิงกลยุทธ์อย่างนี้ อีกฝ่ายต้องติดค้างเท่านั้น ถ้าคุณไม่มีอะไรได้ติดค้างเลยล่ะ คุณไม่มีอะไรเลยที่ไปเบียดเบียน คุณไม่มีอะไรเลย ที่จะไปแบบเคยทำให้เขารู้สึก ถูกบั่นทอนคุณค่า คุณมีแต่ให้สบายใจ ให้ให้ความสบายใจ ให้กำลังใจ นะคะ และคุณไม่ได้ไม่รักตัวเองด้วย คุณเป็นคนรักตัวเอง คุณเป็น คุณเป็นคนมีคุณค่าในตัวเอง ใครจะมาเอาจุดอ่อนในแง่นี้ที่เคยทำกับพลังงานอื่นๆ และดึงดูดความสำคัญ ดึงดูดความสนใจมาได้ ก็ดึงดูดได้เฉพาะคนที่อ่อนแอทางอารมณ์ และรู้สึกว่าต้องพิสูจน์คุณค่าตลอดเวลา รู้สึกว่าไม่ได้ ต้องอยากแบบเอาชนะตลอดเวลา คุณไม่ได้อยากได้อย่างนั้นนี่นา คุณไม่ใช่คนไม่รักตัวเอง แล้วคุณไม่ใช่คนที่ต้องพิสูจน์อะไรอย่างนั้นด้วย แล้วคุณจะรู้สึกอะไร คุณรู้สึกรำคาญแค่นั้นแหละ หรือรู้สึกไม่ได้วางใจ แต่ก็มองเห็นอยู่ว่า อุ๊ย เขาเป็นคนที่ จริงๆแล้วเขาเป็นคนใจดีเรื่องนั้นเรื่องนี้ เขาเป็นคนมีน้ำใจเรื่องนั้นเรื่องนี้ เขาเป็นคนที่มีคุณสมบัติที่จะพัฒนาตัวเองไปได้ในอนาคต แล้วคุณก็เห็นว่า เห็นสมควรว่ายังไม่มี โอกาสอื่นๆเข้ามา ยังไม่มีทางเลือกอื่นๆเข้ามา คุณจะตัดสินแล้วกันว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงได้ไหม ดีพอที่จะทำให้คุณวางใจไหม ดีพอที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าเห็นสมควรแก่การอนุมัติว่าให้ เริ่มที่จะเข้ามาแสดงตัวตนในชีวิตของคุณอีกหรือเปล่า อะไรแบบนั้นนะคะนะคะ คุณจะเป็นผู้เลือก คุณจะเป็นผู้ตัดสินทีนี้ คนคนนี้แบบกำลังทุกข์เลย แล้วจะพุ่งทะยานนะคะ พุ่งทะยานเลยเพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเอง ไพ่สำรับสี่ถ้วย โอ้ สี่เหรียญ แล้วก็ไฮโรแฟนต์จากนี้จะทำให้ดีที่สุดเพื่ออยู่ในชีวิตของเธอ Strength กับ Strength พี่ๆเพื่อนๆดูสิคะ คนคนนี้อยากจะผูกมัดคุณ สี่ไม้เท้า อาจจะเป็นชาวธาตุ ดินมังกรพฤษภกันด้วยก็ได้นะคะ หรือชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกก็ได้นะคะ ดินน้ำลมไฟขึ้นมาครบทุกธาตุนะคะ หวงแหนและไม่ยอมที่จะสูญเสียไป และ และรู้สึกว่าไม่น่าเลย ไม่น่าเลย เขาจะไม่กล้าแม้เพียงสักนิด ที่จะไม่เปิดเผยความรู้สึก และไม่แสดงออกว่าคุณสำคัญ เขาจะไม่กล้าเพียงสักหน่อยเลยที่จะมีชั้นเชิง เหลี่ยมมุมและลีลา เพราะเขารู้สึกว่าคุณนั้น เพราะเขารู้สึกว่าคุณนั้นเอาจริง และมีจุดยืนเป็นของตัวเอง และใช้ไม่ได้ผลเลย สิ่งที่ไม่ใช่ความรักและความเมตตา ใช้ไม่ได้ผลเลยสักอย่างกับคุณ เพราะว่าคุณอาจจะเหี้ยมกว่า <laughs> พี่ๆเพื่อนๆคะ เพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ถ้าจะให้คุณไม่แคร์นะ คุณไม่เห็นจะต้องพึ่งพิงเลย ตัวคุณก็มีความสุขได้ในชีวิตของตัวเอง ตัวคุณก็มีเรื่องราวอะไรดีๆที่จะต้องทำที่จะต้องโฟกัส คุณก็มีมาตรฐานในชีวิตของคุณดี คุณมีศักดิ์ศรีในชีวิตของคุณดี คุณมีเรื่องราวต่างๆ ที่ทำให้คุณสบายใจและคุณ introvert มากๆด้วยซ้ำ ถ้าจะให้คุณเย็นชานะ ใครจะเย็นชาได้เท่าคุณ ไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องใส่ใจอะไร อยู่ในโลกส่วนตัว แล้วก็มีตัวเองเป็นความสบายใจ เป็นความสุข ก็หาทำอะไรที่มันเบิกบานร่าเริงไป ตัวเองอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ไม่รู้วิถีกับผู้อยู่ ผู้อยู่อย่างวิเวก <laughs> ไม่รู้วิถีที่แท้จริงกลับจะมาใช้ภาวะนี้กับคนที่เป็นของแท้ ผู้วิเวก ผู้สันโดษที่แท้น่ะ จะมากลุ่มอะไรล่ะจากคุณ ถ้าคุณรู้สึกเช่นนี้ แล้วจะทำเหมือนคุณนั่นแหละเป็นผู้ที่เด็ดขาดมากกว่า The Hermit ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ The Magician นะคะ ใช่เลยนะคะ ห้าไม้เท้านะคะ นี่ชาวตุลนะคะ ตัวคุณน่ะ จนกว่าคุณจะรู้สึกว่า จนกว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณปลอดภัย คุณจะเป็นผู้ตัดสินเองว่าเขาใช่หรือไม่ใช่นะคะ แล้วคุณเป็นผู้เลือกทีนี้นะคะ ถ้าเกิดพี่ๆเพื่อนๆชาวส่องมาฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ น้องเอฟ พี่ไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นเลยนะ พี่ไม่ใช่คนที่แบบ จะเป็นอย่างนั้นเลยนะ ชาวตุลต่างหากล่ะ ก็แสดงว่าสลับเรื่องราวสลับนะคะ ชาวตุลนั่นแหละที่จะแบบ โอ้ อยากจะพิสูจน์ตัวเองนะคะ อยากจะแก้ไขนะคะ กดอันดูตรงไหนมีทางใดไหมให้แก้ตัว คนคนนี้เพิ่งรู้สึกตัวในวันที่สายไป มารู้ตัววันที่ไม่มี ที่ตรงนี้เงียบเหงาเท่าไร พลังงานนั่นแหละนะคะ พี่ๆเพื่อนๆไปฟังเพลงนะคะ คนคนนี้ ทีนี้ถ้าหากเรื่องราวมันไม่สลับกันนะคะ ก็คือชาวตุลก็จะได้รับภาวะของความ ปล่อยตัว ทิ้งสภาวะทิ้งตัวสูงสุดของเขาก็คือ ไม่มีอัตตาไม่มีอีโก้ใดๆเลย ทิ้งตัว ตกอยู่ในสภาวะทิ้งตัว และไม่มีชั้นเชิงลีลานะคะ เพราะว่าสิ่งที่กลัวที่สุดก็คือ ไม่ได้กลัวอีกแล้วว่าจะถูกคุณมองแบบ อยู่ในกำมือหรืออะไร กลัวว่าคุณจะไม่รับเอา กลัวว่าคุณจะไม่ให้โอกาสอีกแล้ว กลัวว่าคุณจะไม่ให้เขาอยู่ในชีวิตอีกแล้ว มากกว่านะคะ นี่คือสิ่งที่คนคนนี้กลัวมากๆเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆชาวตุล พลังงานนี้เป็นพลังงานของคนที่อยากจะผูกมัดคุณเอาไว้ และอยากจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เพื่อเป็นพื้นที่แห่งความสบายใจ และ อยากจะอยู่ภายใต้แบบ ภายใต้การครอบครองของคุณ เป็นคนที่คลั่งรักปักใจ และนั่นคือสิ่งที่สบายใจเหลือเกิน อยากจะเป็นสิ่งนั้นจังเลย นี่คนคนนี้ปรารถนาสิ่งนี้อยู่นะคะ เรามาดูไพ่ Lucky in Love เรามาดูไพ่ Lucky in Love กันว่า สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้มันจะลงเอยอย่างไรนะคะ ในเดือนมกราคมนี้หรืออ่าในช่วงช่วงนี้นะคะ สามสิบ วันนี้ หลังจากที่ดูไพ่นะคะ สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้ของชาวราศีตุลจะลงเอยเช่นไรคะ เรื่องอะเรื่องราวในครั้งนี้มันอาจจะต่อเนื่องมาจากคลิปที่แล้ว หรืออาจจะเป็นความรัก รูปแบบใหม่ไปเลยก็ได้นะคะ เอฟก็ไม่ได้พูดตั้งแต่ต้นคลิป <laughs> พูดค่ะ พูดขัดตอนตอนนี้นะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลสุดท้ายแล้วจะลงเอยเช่นไรนะคะ ภายใน สามสิบ วันนี้ รู้นะกลยุทธ์เราพูดถึงกลยุทธ์ <laughs> ชั้นเชิงอะไร strategy strategist นะคะ ราชินีถือดาบขึ้นมานะ ก็จะลงเอยด้วยคุณเป็นผู้ที่ เข้มแข็งแล้วก็ยังไม่ได้วางใจเท่าไหร่นะคะ กังวลใจก็ขึ้นมาอีกแล้ว The Moon นะคะ แล้วก็ร่วมแรงร่วมใจ collaboration collaborate collaboration คุณนั้นน่ะก็คอยดูดูสถานการณ์นะคะ ยังไม่ได้ ให้ใจเต็มร้อย ยังไม่ได้ให้ใจเต็มร้อย คุณจะเป็นผู้ที่ เฝ้าดู และคนคนนี้จากที่ไม่เคยไม่เคยอยากจะเข้าใกล้ จากที่ไม่เคยอยากจะอยากจะแบบแสดงออกถึงความเอาใจใส่ แสดงออกถึงการอยาก อยากมีเรื่องราว อยากมีโมเมนต์ร่วมกันกับคุณ อยากใช้ช่วงเวลากับคุณ กลับกลายเป็นว่าจะพยายามเอาตัวเองเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณ เหมือนกับยัดเยียดตัวเองเข้ามาในชีวิตเลย ขอปรากฏตัวในชีวิต นะคะ แปดถ้วย แปดถ้วยคือการปล่อย แล้วก็ตื่นรู้เมื่อรู้สึกว่าสูญเสียคุณไป ทั้งๆที่บางทีก็อาจจะอาจจะแค่รู้สึกนะ แต่ยังไม่จบความสัมพันธ์ แต่บางคน คนคนนี้กับคุณอาจจะห่างกันไปสักพักแล้ว หรือว่าอาจจะเลิกลาก่อนหน้านี้ แล้วกำลังขอโอกาสอีกครั้งหนึ่ง หรือแค่รู้สึกได้ถึงถึงการไม่มีตัวตนในความรู้สึกของคุณเท่าเดิม การไม่มีอิทธิพล หรือการที่คุณเริ่มมาออกห่างแล้วไม่ได้ใส่ใจเขา คนคนนี้จะตื่นรู้ขึ้นมาได้ว่า เอ้า สูญเสียคุณไป สูญเสียความเชื่อถือจากคุณ สูญเสียความรักของคุณ สูญเสียอิสระ ดูสิคะ สูญเสียจริงๆ คุณเป็นอิสระ อ้าว ที่แท้แล้วคุณไม่ได้ ไม่ได้ผูกพันกับเขาเท่าไหร่เลย นี่หนา และคนคนนี้จะดูแสดงออกเป็นเด็กแว้นนะคะ จะหกเขมรตีลังกาขี่ช้างจับตั๊กแตนเพื่อดึงดูดความสนใจ อ้าว ยุติธรรม justice ออกมาอีกแล้วนะคะ ใต้สำรับแรงปรารถนา คนคนนี้จะมีแรงปรารถนาต่อคุณมากๆ จะมีความต้องการในตัวคุณมากๆ และจะแสดงออกแบบที่ไม่เคย take action มาก่อนเลย หาทำ คนคนนี้หาทำจริงๆ เดี๋ยว เดี๋ยวอยากเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณ อยากทำนั่น อยากทำนี่ อยากใช้ช่วงเวลาร่วมกันกับคุณ ชวนคุณคุย พาไป อยากพาไปนั่น พาไปนี่ อยากซื้อนั่นซื้อนี่มาให้ ทั้งๆที่ไม่เคยทำให้มาก่อน ไม่เคยใส่ใจอะไรมาก่อน ส่วนคุณนั้นค่อนข้างเป็นอิสระ แล้วคุณเป็นผู้ตัดสินอย่างยุติธรรม ส่วนเขาเป็นผู้ปรารถนามากๆ สิ่งที่จะเกิดขึ้นภายใน สามสิบ วันนี้แน่นอนเลยว่า มีเกณฑ์ที่จะได้ตกลงกันใหม่ ถึงสถานการณ์ความสัมพันธ์ จากที่คุณ จากที่คุณไม่ใช่คนเรื่องมาก จากที่คุณไม่เคยมานั่งพูดว่าอะไรที่คุณชอบ อะไรที่คุณไม่ชอบ จากที่คุณค่อยๆค่อยๆจะเรียนรู้กันไปนะ ค่อยๆจะเติบโตไปด้วยกันนะ ไม่ คุณกลายเป็นคนที่ได้พูดหมดเลยว่า อันนี้ไม่โอเค ถ้าไปต่อไม่ได้ก็คือจบ อันนั้นโอเค แบบนี้คุณรับได้ แบบนี้คุณรับไม่ได้ คุณจะได้แสดงออกทั้งหมดเลย แล้วเขาก็จะหาทำแบบ โชว์ความรักออกมา take action ความรักบอกให้คุณได้รู้แสดงทุกอย่างให้คุณรู้สึกสบายใจสุดๆ ส่วนคุณนั้นก็แค่เป็นตัวเองอย่างเบิกบานและอิสระ ส่วนเขามีแรงปรารถนามหาศาลที่จะทำทุกวิถีทางให้คุณเชื่อใจอีกครั้งหนึ่ง และจะมีเกณฑ์ได้ตกลงปลงใจอะไรบางอย่าง เพื่อสานต่อความสัมพันธ์ หรือไม่ได้สานต่อความสัมพันธ์มันขึ้นอยู่กับชาวตุล เพราะว่ามันเป็นไปได้สองทางนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ แต่รู้สึกว่าคนคนนี้น่ะ คนคนนี้ไม่สามารถ move on จากคุณได้ ไม่สามารถตัดใจจากคุณได้อย่างแน่นอน แต่คุณนั่นแหละที่จะมีความเป็นอิสระมากกว่านะคะ หรือถ้าหากว่าพี่ๆเพื่อนๆชาวส่องมาชมของชาวตุลแล้ว ไม่ใช่ชาวตุลเลยที่ใจดี ไม่ใช่ชาวตุลเลยที่เบิกบานแล้วก็อบอุ่นตั้งแต่แรก เป็นชาวตุลต่างหากที่แบบมาใช้ มาใช้แบบกลยุทธ์เพื่อเหนือกว่าในความสัมพันธ์ แสดงว่าตัวคุณนั่นแหละจะเป็นอิสระแล้วและปลดปล่อยได้มากกว่า letting go ได้มากกว่า และคุณจะถูกวิ่งไล่ตามรักแล้วคุณเป็นผู้ตัดสิน ว่าจะทำยังไงต่อไปในความสัมพันธ์นี้นะคะ ตรงไม่ตรงยังไง คอมเมนต์มาได้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆชาวตุลนะคะ แล้วก็ขอให้รู้ก็พอว่าตัวคุณนั้นอยู่ในโหมดของความสบายใจ และเป็นคนที่รู้คุณค่าของตัวเอง และมีสิทธิ์ที่จะมีความสุข แต่ถ้าโอเค ถ้าใครแบบไม่ไม่ได้ร่มเย็นพอสำหรับคุณ ผู้ใดไม่ได้สันติสุขพอสำหรับคุณ ผู้ใดไม่ได้แสดงออกว่าเป็นพื้นที่ที่สบายใจที่แท้จริงให้กับคุณ มันโอเคมากเลยนะที่คุณจะไม่จำเป็นที่จะต้องเลือกเขา ไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดใจให้ให้เขา คุณเป็นอย่างนี้ คุณจะได้จะเหมือนกับว่าถ้าหากคุณต้องการ แล้วรู้สึกว่าคนคนนี้ไปต่อได้จริงๆ และเขาก็อาจจะเปลี่ยนแปลงจนกลายมาเป็นคนที่รับผิดชอบความสัมพันธ์อย่างยิ่ง คนที่คนที่แบบทุ่มเทและ take action อย่างยิ่งเพื่อให้คุณรู้สึกสบายใจ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้สามารถเป็นได้ ถ้าเขาได้ตื่นรู้นะคะ การตื่นรู้ขึ้นมา ก็แล้วแต่พี่ๆเพื่อนๆจะตัดสินใจแต่ไม่ว่ายังไง ต้องมีคุณค่าในตัวเอง รักตัวเองให้มากหน่อย และปลดล็อกตัวเอง ตัวเองไม่ได้ติดค้างอะไรที่จะต้องรู้สึกแย่หรือรู้สึกไม่ดี หรือรู้สึกว่าจะต้องพยายามพิสูจน์อะไร ถ้าหากเขารู้สึกว่าไม่ใช่ คุณก็รู้สึกว่าไม่ใช่เหมือนกัน นั่นคือจุดที่จะทำให้คุณนั้นมีจุดยืนนะคะ ที่มีความสุขได้นะคะ ประมาณว่าคุณนั้นใส่ใจและอยากจะมีความรักความสัมพันธ์นะ แต่มันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นน่ะ มันไม่ได้แบบอู้เป็นของที่ขาดไม่ได้อะไรแบบนี้น่ะ แล้วคุณอยู่ในจุดนี้ แต่ก็ยังมีความใจดีกรุณา นั่นแหละภาวะที่คุณจะ ที่คุณจะได้ความรักที่มั่นคง เปลี่ยนความสัมพันธ์นี้ให้กลายเป็นมั่นคงนะคะ จบแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆชาวตุลทุกคน สำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้พี่ๆเพื่อนๆชาวตุลทุกท่านทุกคนเท่านี้นะคะ ขอให้ชาวตุลทุกท่านมีความสุขในชีวิต มีความสุขในความรัก ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะ สมหวังในความรักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยอย่างมั่นคงยั่งยืน สุขภาพกาย สุขภาพใจแข็งแรงแจ่มใสเบิกบาน สมหวังสมปรารถนาในสิ่งที่ต้องการทุกประการเลย นอนหลับฝันดีมีตังใช้เบิกบานและแจ่มใสมีความรักอยู่เต็มหัวใจรู้ว่าตัวเองเป็นที่รัก ความรักปกป้องคุ้มครองนะคะ ขอบพระคุณมากๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่รอบหน้านะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ